เงินเยียวยาเกษตรกรไร่ละ 1,000 บาท อัปเดตล่าสุดโอนเงินวันไหนฟังด่วน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้จะพาไปตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกร เช็คเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564/65 ธกส.โอนเงินวันไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เงินเยียวยาเกษตรกร ปีการผลิต 2564/65 เกษตรกรยังคงเกาะติดประกันรายได้ข้าว หรือเงินช่วยเหลือชาวนา หรือโครงการประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564/65 รอบที่ 1 นะคะ ซึ่งธนาคารธกส.โอนเงินส่วนต่างราคาประกันรายได้ข้าว ให้เกษตรกรตามมติครม.ล่าสุด งวดที่ 7 สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยววันที่ 19 ถึง 25 พฤศจิกายน 2564 นะคะ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เคาะราคาประกันข้าว 5 ชนิดทุก 7 วัน ไว้เป็นราคาอ้างอิงในการจ่ายชดเชยงวดที่ 7 สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยววันที่ 19 ถึง 25 พฤศจิกายน 2564 ข้าวเปลือกหอมมะลิชดเชยอยู่ที่ตันละ 3,910 บาท 24 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยตันละ 3,355 บาท 56 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีชดเชยตันละ 1,425 บาท 75 สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยตันละ 2,096 บาท 81 สตางค์ และข้าวเปลือกเหนียวชดเชยตันละ 3,816 บาท 76 สตางค์ค่ะ และสำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 นะคะ จะใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลังระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ และเกษตรกรที่ยังไม่ได้เงินตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรนะคะ ประมาณ 7.6 หมื่นล้านต้องติดตามจะนำเข้าพิจารณาครม.สัปดาห์หน้าในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 เพื่อให้กระทรวงการคลังดำเนินการไฟเขียวให้ธนาคารธกสโอนเงินให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรค่ะ และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะคะ เงินส่วนนี้อยู่ในมาตรการคู่ขนานในการเยียวยาเกษตรกร อีกประมาณ 50,000 ล้านบาทจะนำเข้าพิจารณาในครม.สัปดาห์หน้านะคะ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 เพื่อให้กระทรวงการคลังไฟเขียวให้ธนาคารธกสโอนเงินให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรค่ะ และคาดว่าเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จะได้เงินภายในเดือนธันวานี้แน่นอนค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ